أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا قال سبحانه وتعالى أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكافرين وقال ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أما بعد ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ชีวิต หากเราจะมอง มันก็มองได้หลายมุม คนที่มีความสุขก็บอกว่าชีวิตนี้ก็คือสวรรค์ คนที่มีแต่ความทุกข์มีแต่ความผิดหวัง ก็มองว่าชีวิตนี้มันก็คือนรก จริงๆแล้ว อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างเรามา ก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ระบุไว้อย่างชัดเจน ก็เหลือแต่เพียงว่าเรานั้น จะปฏิบัติตาม วัตถุประสงค์นั้นหรือไม่ อัลเลาะห์กล่าวว่าวะมาคอลักตุลจินวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน อัลเลาะห์ไม่ได้สร้างจินและก็มนุษย์มาเพื่ออื่นใดเว้นเสียแต่ว่า จะให้มาอิบาดะห์ภักดีต่อพระองค์ การอิบาดะห์ต่อพระองค์นั้น มีกระบวนการและมีรูปแบบ ที่ถูกกำหนดไว้ชัดเจน ผ่านทาง บรรดานบีต่างๆในแต่ละยุคแต่ละสมัย ที่จะเอาคำสอนเอารูปแบบเอาวิธีการเหล่านั้น มาแจกแจงมาสาธยาย เอามาสั่งสอน อัลลอฮ์ไม่ได้ปล่อยให้มนุษย์ไปคิดรูปแบบหรือวิธีการ ในการจะปฏิบัติอิบาดัตกันเอาเอง แต่ให้บรรดานบีต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนบีที่ถือว่าเป็นท่านสุดท้าย เป็นอาคิรุลอุมมะห์ เป็นประชาชาติสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบอกมาสอน มาชี้นำว่าอะไรที่อัลลอฮ์ทรงรักและอัลลอฮ์ทรงพอพระทัย ที่อยากจะให้เราเป็น ผู้ปฏิบัติ แล้วก็มาบอกมาสอน ว่ามีสิ่งไหนที่อัลลอฮ์ไม่ปรารถนาอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ อัลลอฮ์ไม่ต้องการให้ปวงบ่าวของพระองค์เป็นเช่นนั้นท่านนบีก็เอามาบอกเอามากล่าวเอามาสอน เพราะฉะนั้น อุลามะหรือนักวิชาการ ท่านจึงอธิบายคำว่าอิบาดะห์ว่า กุลลุมายุฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎอฮุมินกอลินเอาอามัลิน อิบาดะห์แปลว่าทุกอย่างที่อัลลอฮ์ทรงรัก แล้วก็ทรงพอพระทัยไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำ หรือพฤติกรรมอันใดก็แล้วแต่ ครั้นเมื่อเราอยากจะรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงรัก อะไร พอพระทัยอะไร ก็ไม่ใช่เราไปนึกไปจินตนาการไปมโนกันเอาเอง แต่พระองค์ได้ให้คัมภีร์ ซึ่งบอกถึงวัตถุประสงค์ บอกถึงรูปแบบบอกถึงวิธีการ ไว้โดยละเอียดละออยังไม่พอ ให้มีผู้นำไปปฏิบัติให้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ให้มีผู้สืบทอด นะ จดจำแบบอย่างเหล่านั้น ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นจนกระทั่งมาถึงเราแม้เวลาจะล่วงเลยไปถึง 1,400 กว่าปี ดังนั้นการที่เราจะบอกว่าเราเป็นมุสลิมเป็นมุมินนั้น แน่นอน ถ้าหากเราเดินออกจากกิตาบุลลอฮ์ เราก็คงจะไม่อาจจะอย่างรู้ได้เลยว่าอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอพระทัย หรืออัลลอฮ์ทรงเกลียดทรงชิงชังสิ่งใด และถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ไม่แยแสไม่ใส่ใจ ไม่ไปยึดดูแบบอย่าง มันก็จะเป็นการ เข้าใจคัมภีร์กันเอาเอง นะโดยปราศจาก เยี่ยงอย่าง เช่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้นะครับมันจึงเป็นหลักพื้นฐานง่ายๆของมุสลิมทุกคน ซึ่งจะหาใครมาปฏิเสธนั้นไม่ได้ นั่นก็คือต้องยืนหยัดยึดมั่นอยู่ในอัลกุรอานหรือคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์ และยืนหยัดยึดมั่นอยู่ในแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งหมดเหล่านี้มันก็จะมาเป็น วิถีแห่งการดำเนินชีวิตของเราใน ช่วงเวลาอันสั้นๆที่อัลลอฮ์ให้กับเราในการที่จะได้มาอยู่ในดุนยา ทีนี้ดุนยาก็คือ ในมุมมอง หรือในคติคำสอนของอิสลาม มันเป็นเพียงแค่ห้องสอบ ดารุลอิมติฮาน ดารุลฟิตนะห์วัลอิมตินาน เป็นที่จะมาพิสูจน์ตัวเราเอง เป็นการสอบตัวเราเองว่าเราจะสอบผ่านไหม เมื่อสอบแล้วเราก็ต้องกลับไปสู่โลก อันสถาพรอันยาวนาน ดุนยาก็เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆพี่น้องทราบไหมว่า ช่วงเวลาแค่ 70-80 ปีเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ยาวไกลไม่ได้ยาวนานอะไรเลย เป็นช่วงเวลาที่สั้นมากยิ่งถ้าเรามาพิจารณาถึง ความเป็นมนุษย์แล้วไซกว่าที่เราจะรู้ความเนี่ยมันก็ นะล่วงเลยเข้าไป10 กว่าขวบแล้ว แล้วกว่าที่เราจะมีสติปัญญามีความรู้ มันก็ล่วงเลยเข้าไปถึง20 ปีแล้ว หรืออย่างน้อย15 ปีขึ้น และพอไปถึงยุคที่มันอ่อนล้าโรยแรง เราก็ไม่สามารถจะทำกิจกรรมหรือกิจการอะไรที่มันยากๆได้ เพราะแก่แล้ว70แล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนาทีทองของเรามีแค่ไม่เกิน40 ปี เต็มที่ ที่คิดว่าถ้าอยากจะทำอิบาดัตก็ทำได้อย่างเต็มที่ อยากจะทำอะไรบุญก็ทำได้อย่างเต็มที่อยากจะช่วยเหลือใครก็ช่วยเหลือได้เต็มที่ และในห้วงเวลา40 ปีที่ว่านั้นเนี่ยยังมีเวลาหนึ่งจะต้องไปเข้าห้องน้ำสองจะต้องนอนหลับสามจะต้องอะไรกินสี่จะต้องไปหาอะไรที่เป็นสันทนาการ นะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่น ไอ้ช่วงเวลาที่จะเอาไปทำดีไปสะสมเป็นประโยชน์ นะที่จะ ผ่านกระบวนการทดสอบ มันเหลือน้อยจริงๆ ดังนั้นจึงเป็นพระมหากรุณาธิคุณหรือเป็นอะไร เป็นความกรุณา อย่างยิ่งยวด มอบ สิทธิพิเศษให้กับเรามากมายก่ายกอง แปลว่าเหมือนกับว่าให้เราเป็นต่อเยอะแยะ ในทุกๆปี มันก็จะมีรอมฎอน ในรอมฎอนก็จะมีไลลาตุลกอดร ซึ่งเมื่อเราไปทำหรือปฏิบัติศาสนกิจ อย่างน้อยเท่ากับเราทำปฏิบัติศาสนกิจถึง80 ปี ตลอดชั่วอายุขัยของเรา ในวันเวลาปกติถ้าเราจะทำความดี ก็ไม่ใช่ว่าทำหนึ่งแล้วได้หนึ่งอย่างน้อยได้ถึง10 เท่า ในช่วงเวลาพิเศษพิเศษอีก นะ ถ้าถือศีลอดในวันนั้นวันนี้ที่ศาสนากำหนด อย่างวันที่10ของมุฮัรรัม อย่างเช่นนิสฟุชะบาน ถามว่าเราได้อะไรได้กุศลมากมาย ได้ลดบาป ของปีที่ผ่านมาปีที่ถัดไปอะไรต่อมีอะไรแม้กระทั่งการที่เรามาร่วมละหมาดกันที่มัสยิด ได้กุศลได้ผลบุญมากกว่า1เท่าอย่างน้อย นะ หรืออย่างเต็มรูปแบบที่ศาสนากำหนดไว้25บ้าง27บ้าง ยังไม่พอนะ ถ้าใครที่เสียสละ เพื่อหนทางของพระองค์แล้วก็บริจาคทรัพย์ไปในหนทางของพระองค์ แค่หนึ่งนะ ได้ตั้ง700เท่าอย่างเนี้ยมันเป็นการเปิดโอกาส ให้เวลาอันน้อยนิดของเรานั้น มีความหมายสำหรับเรา มีราคาสำหรับเรา ก็เหลือแต่ว่าเราจะแสวงหา ขนขวาย ที่จะทำข้อสอบเหล่านั้นไหม บางคนทิ้งข้อสอบไปมันก็ไม่ได้คะแนนน่ะ เวลาก็หมดไป ดังนั้นพี่น้องครับ ชีวิตเราจึงอยู่กับการขนขวาย การตะเกียกตะกายการแสวงหา แต่ถ้าเราปล่อยเวลาให้ผ่านพ้นไปโดยเปล่าประโยชน์ มันไม่สามารถจะ หวนคืนกลับไป เรียกเวลาให้ย้อนกลับไม่ได้มันเดินไปข้างหน้า ว่ากันว่ามีคนเอาไปคำนวณว่าถ้าคนเราอายุ80ปีเนี่ย นะนับเป็นวันแล้วอยู่ประมาณ 30,000 ว่างั้น 30,000 กว่าๆเอาแล้วถ้าสมมุติว่าใช้ไป50ปีแล้วล่ะไอ้จำนวนวันที่นับเนี่ยมันเหลือหลักร้อยหลักพันนะ ถ้าเราจดไว้ในป่านนี้เราอาจจะตกใจก็ได้ อย่างผู้ที่ทำคุตบะห์อยู่นี่ก็60กว่าไปแล้วแล้วคิดหรือว่าจะอยู่ถึงอะไร ถึง100ปี90ปีนี่ก็แย่แล้ว นั่นแปลว่า ความตายเป็นของแน่นอนรออยู่ข้างหน้าชัดเจน ไม่เกิน10ปี หรือมากกว่านั้นเล็กน้อยยังไงก็ต้องจาก จะหมดเวลา หรือคนที่เป็นเด็กที่เข้าห้องสอบ ก็คือกริ่งครั้งสุดท้ายดังขึ้นก็จบ ครูเก็บกระดาษข้อสอบสอบได้หรือสอบตก ก็แล้วแต่เราตอนนั้นเราทำอะไรไปได้บ้างไม่ทำอะไรไปบ้าง ชีวิตเราจึงเป็นเรื่องของการ อิบติลาเป็นการทดสอบ อายะห์อัลกุรอานที่ผมได้ กล่าวไปนะครับ ในเบื้องต้นที่บอกว่ามนุษย์คิดอย่างนั้นเหรอ ว่าอัลเลาะห์ตะอาลา จะปล่อยให้พวกเขากล่าวว่าอีมานอีมานและจบแล้วก็ไปรับผลตอบแทนเปล่า แต่มนุษย์ทุกคนจะต้องถูกสอบ ถูกสอบด้วยอะไร ด้วยเวลาถูกสอบด้วยความสามารถ ถูกสอบด้วยอะไรความอยากความปรารถนาสารพัด หลากหลายรูปแบบ แต่ละคนก็จะมีข้อทดสอบหรือมีบททดสอบเป็นของตัวเองซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน คนนี้อาจจะสอบด้านหนึ่ง คนคนหนึ่งอาจจะถูกสอบเรื่องทรัพย์สินอีกคนหนึ่งถูกทดสอบเรื่อง รูปร่างหน้าตา คนที่หน้าตาดีก็ถูกทดสอบ คนที่รูปร่างหน้าตาขี้เหร่ก็ถูกทดสอบคนที่จนมากๆก็ถูกทดสอบคนที่รวยล้นฟ้าก็ถูกทดสอบคนที่หากินสะดวกก็ถูกทดสอบคนที่หากินอย่างฝืดเคืองเป็นบททดสอบของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนที่ไม่ซ้ำแบบกัน แล้วใครแหละเป็นผู้ออกข้อสอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์ไม่มีสิทธิ์ ชีวิตเราจึงอยู่ภายใต้การ ทดสอบของพระองค์ดังนั้นคิดหรือว่า มนุษย์จะไม่ถูกทดสอบ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ ใครจริงใครเท็จ เมื่อสอบแล้วอัลลอฮ์ก็จะรู้ว่าใครจริงใครเท็จฟะลายะอะละมันนัลลอฮ์อัลลซีนะซอดะกู ถามว่าอัลลอฮ์ต้องสอบก่อนไหมแล้วถึงจะรู้ไม่อะ รู้ก่อนที่จะสอบซะด้วยซ้ำไป แต่คนที่จะ เป็น ผู้ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดก็คือตัวมนุษย์ แปลว่าไงแปลว่าถ้าเขาสอบผ่าน นะก็เป็นหลักประกันให้เขาได้มั่นใจว่าเพราะเขาได้เป็นผู้จงรักภักดีเขาได้เป็นผู้อะไรปฏิบัติต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องส่วนคนที่ละเมิด มันก็จะตอกย้ำอยู่เรื่องหนึ่งก็คือความเที่ยงธรรมของพระองค์ ปฏิเสธไม่ได้ พี่น้องอาจจะตั้งข้อสังเกตว่า เป็นไปได้ไหมถ้าอัลลอฮ์จะสร้างมนุษย์คนหนึ่งมา โดยที่ไม่ต้องให้เขามาเกิดในดุนยานี่แหละสร้างมาแล้วแหละแล้วก็ดูอนาคตเขาเลย ดูชะตาชีวิตของเขาไปเลยว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าเขาเกิดมาเป็นมนุษย์เดิน ดินกินข้าวได้เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย แล้วก็ให้ คำสอนไปให้ทางนำไปเขาจะเลือกเลวหรือจะเลือกอีมานเขาจะเลือกชั่วหรือจะเลือกร้ายพระองค์รู้อนาคตของเขาทั้งหมดเขาจะตายในสภาพไหนพระองค์ก็ทรงรู้ทั้งหมดแล้วพระองค์ก็เอาคนคนนี้ โดยที่ไม่ต้องให้กลับให้เกิดมาในดุนยาเมื่อมันจะจบชีวิตในอนาคตที่พระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าก็จับมันไปลงนรกซะเลย ได้ไหมได้ ถ้าพระองค์จะทำแต่พระองค์ไม่ได้ทำ แต่ทำแบบไหนให้เรามาเกิดแล้วทำซะก่อน ทำยังไงคนที่จะทำดีเขาก็ตะเกียกตะกายขนขวายในทางดี สุดท้ายเขาก็จบชีวิตในสภาพที่ดีๆแล้วเขาก็เข้าสวรรค์ของพระองค์แล้วก็คนที่ไม่ดีล่ะ มันก็เกิดมาแล้วมันก็พยายาม มีใครไปตักเตือนมีใครไปบอกกล่าวมีใครไปสอนจะเกิดข้างมัสยิดหรือจะเกิดข้างกะบะห์หรือจะเกิดมุมไหนก็แล้วแต่ในเมื่อตัวเขาไม่เอาซะแล้วเนี่ยเขาก็ตะกายไปสู่นรกเขาจนได้ หลายคนพี่น้องครับ เคย เกิดในแผ่นดินพูดง่ายๆมักกะก็แล้วกัน มะดีนะห์ก็แล้วกัน เมื่อก่อนนี้เกิดในแผ่นดินซาอุอีกจำนวนมหาศาล นะมาตายที่พัทยามั่งใช่ไหม ดูดยาตายมั่ง ทำผิดในโรงแรมเอาตายไปเยอะแยะ แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินเหล่านั้นน่ะ แต่ตายบนความอีหม่านและศรัทธามีไหมมีเยอะแยะเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับการเลือกหรือการ แสวงหาของบุคคลคนนั้น ในขณะที่อยู่ดุนยา เมื่อเขาสอบผ่าน ก็ได้รับผลตอบแทน ในปรโลกนะด้วยสิ่งดีงามแต่เมื่อดุนยานี้เขาสอบแล้วเขาไม่ผ่านก็แน่นอน เขาก็ต้องไปริมรสหรือว่าไป รับโทษอันแสนสาหัส ดังนั้นจึงไม่แปลกที่นบีจึงบอกว่า ฟะกุลลุนมุยัสซรุนลิมาคุลิกะละฮู มนุษย์เราเนี่ยเกิดมาเนี่ย มันก็จะเลือกทำในสิ่งที่ตนเลือก หมายความว่าไง มันก็จะเป็น มันก็จะสะดวกมันก็จะง่ายดาย ตามที่เขาถูกสร้างมาเพื่อการนั้น มนุษย์บางคนอัลลอฮ์สร้างมา ด้วย สิทธิ์ของเขาเนี่ยเขามีสิทธิ์จะเข้าสวรรค์เข้านรกลงนรกแต่เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่เป็นความผิด เพราะนั้นมันก็ง่ายสำหรับมุยัสซัรแปลว่ามันเป็นที่สะดวก ที่เขาจะทำผิดทำบาป แต่คนที่เขาอยากจะไปเขาจะเลือกไปสวรรค์ของเขา เพียงแต่การเลือกเหล่านี้พี่น้องครับมันมหัศจรรย์เหลือเกิน เสรีภาพของมนุษย์ตรงนี้เนี่ยมันมหัศจรรย์เหลือเกิน ที่มันอยู่ภายใต้ความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่ล้ำหน้า มันไม่ก้าวข้ามความรู้ของพระองค์ แปลว่าผมพรุ่งนี้จะเลือกทำอะไรไม่เลือกทำอะไรเนี่ยผมเองยังไม่รู้เลย พรุ่งนี้นะเดือนหน้านี่ไม่ต้องถาม ไกลไป ผมจะมีชีวิตต่อไปอีกสักกี่เดือนอีกกี่ปี ผมก็ไม่รู้ และในอีก5 ปีถ้าสมมติว่าผมยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ผมจะเลือกทำอะไรบ้างจะทรยศหรือฝ่าฝืนพระองค์ผมก็ไม่รู้แต่อัลเลาะห์ตะอาลารู้ไหม อีก5 ปีว่านายคนนี้มันจะเลือก ทางดีหรือทางเลว เรารู้ เพราะฉะนั้นเวลาอัลลอฮ์ให้นบีมาบอกกับเราเนี่ย เรียกกันว่าพูดในมุมมองหรือในมุมของอัลลอฮ์ฟะกุลลุนมุยัสซารุนลิมาคุลิกะละ เพราะนั้นใครที่อัลลอฮ์สร้างมาเพื่อจะให้ได้เข้าสวรรค์เขาก็จะทำงานสวรรค์ง่ายใครที่อัลลอฮ์สร้างมาจะให้ไปลงนรก ก็เรียกว่า มันก็แสวงหาทางนรกแบบง่ายๆเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าพูดในแง่ของพระองค์ ว่าอัลลอฮ์สร้างมาจริงๆแล้วอัลลอฮ์ให้เลือกนั่นแหละ แต่เผอิญว่าในความรู้ของพระองค์อันล่วงหน้าว่าไอ้ชีวิตดวงเนี้ยไอ้ดวงจิตดวงเนี้ยไอ้มนุษย์คนเนี้ยสุดท้ายแล้วมันจะไปทางไหน เพราะนั้นทุกอย่างถูกบันทึกไว้เรียบร้อยอยู่ในลอฮิลมะห์ฟูซ พี่น้องก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ฉันก็แย่ละสิ ว่าฉันจะไปทางไหน พี่น้องครับในมุมของเรานี่คือปัจจุบัน เรายังไปไม่ถึงอนาคตและเราก็ไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าบันทึกที่แท้จริงของเราเป็นยังไง เอาแล้วเราทำงานต่อไปนบีสั่งเลยอิอ์มะลูจงทำนั่นแปลว่าวินาทีของเราคือตรงนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องไปพิจารณาในมุมของ พระองค์เพราะพระองค์เอามิติปัจจุบันซ่อนไว้ในมิติอนาคตอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในมิติของเราคือปัจจุบันอยากให้อนาคตเราดีอยากให้อนาคตเราไปถูกทางอยู่ในหลักการตายในอีมานวันนี้ปฏิบัติเลย วันนี้คือนาทีของเรา อย่ามาลู่ ซยารัลลอฮุอามัลกุมวะรอซูลุฮุวัลมุมินูน อัลลอฮ์จะเห็นผลงานของเรา รอซูลจะเห็นผลงาน ปวงมุมินีนมุสลิมีนทั้งหลายก็จะประจักษ์ในอะไร ในผลแห่งการกระทำของเรา และสุดท้ายทุกคนก็จะบอกว่าคนนี้อีมาน คนนี้ซอละห์ ทำได้ไหมทำให้คนทั้งหลายเขาเห็นว่าเป็นคนดีมีอีมาน เพราะว่าคนที่อยู่รอบกายเรา ถ้าเขายืนยันเขาก็เป็นพยานให้เราได้ เหมือนอย่างที่นบีบอกอันตุมชุฮาดาอุลลอฮุฟิลอัรฎ์ จำได้ไหมหะดีษที่บอกว่ามีญะนาซะห์ผ่านมา นบีก็ถามว่าคนนี้เป็นยังไง ทุกคนส่ายหน้าทุกคนเบือนหน้าหนี ไม่ไหวไม่เคยทำดีเลย ไม่เคยเห็นมันทำอะไรที่ดีงามเลยนบีก็บอกวะญะบัต ไอ้วะญะบัตละหุนนาร แน่นอนไม่รอดนบีว่าอย่างนั้น สุดท้ายญะนาซะห์อีกญะนาซะห์หนึ่งผ่านมา นบีก็ถามว่าเป็นยังไง ทุกคนก็ต่างชื่นชมต่างยินดี ในชีวิตเขาไม่เคยเห็นเขาทิ้งละหมาด เขาไม่เคยเก่งไม่เกเรไม่เคยไปทำร้ายใคร ไม่เคยกินเหล้าเมายาไม่เคยไปอกตัญญูต่อใครไม่เคยคดโกงใคร ทุกคนก็เห็นเป็นประจักษ์นบีก็บอกว่าวะญะบัต ไอ้วะญะบัตละฮุลญันนะห์ สำหรับคนเหล่านี้คนนี้ไม่ใช่คนเหล่านี้คนนี้มายัดนี้ ไม่ไปไหนแน่นอนไปสวรรค์แน่นอน แล้วนบีก็มาพูดในตอนท้ายว่าอันตุมชูฮะดาอุลลอฮุฟิลอัรด พวกท่านทั้งหลายเป็นพยานให้กับอัลลอฮ์บน พื้นพิภพนี้ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ พิสูจน์ไม่ยาก อยากจะรู้ว่าเราเป็น นะ จะมีแนวโน้มไปทางไหน ดูที่ตัวเรา เรื่องดีเรื่องถูกต้องทำง่ายไหมเชื่อง่ายไหม เรื่องเลวเรื่องชั่วเรื่องร้ายทำยากไหมหรือทำง่าย มันมีอยู่สองค่ายเท่านั้นเอง ธรรมะกับอธรรม จิตใจท่าน รวมไปถึงความประสงค์ของท่าน รวมไปถึงพฤติกรรมของท่านอันไหนง่ายสำหรับท่าน ถ้าว่าเป็นเรื่องดีมันง่ายสำหรับท่าน ก็พอจะอุ่นใจได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอะไรที่เลวๆเนี่ยมันต้องอารมณ์ท่านหมดเลย อะไรที่มันร้ายๆมันต้องความรู้สึกท่านหมดเลย อะไรที่มันชั่วๆที่มันบาปๆรู้สึกท่านชอบหมดเลย แต่อะไรที่ดีๆที่มันไม่ นะ ที่มันไม่ผิดอะ มันไม่ค่อยต้องอารมณ์ท่าน ก็บอกกับตัวท่านเองอะ ว่าท่านนั้นจะไปทางไหน เพราะนั้นวันนี้ บอกกับท่านทั้งหลายไม่ได้แค่ท่านทั้งหลายแม้กระทั่งตัวผู้พูดเอง ที่บอกว่าชีวิตนี้คือการทดสอบ เมื่อเรามาอยู่บนดุนยานี้ ให้สำนึกให้รู้อยู่เสมอว่าไม่ใช่ที่ถาวร ประสบเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นกับชีวิต มองให้ถ้วนทีแล้วบอกกับตัวเองว่ามันเป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ใช่ไหม และจงได้คำตอบ จงได้คำตอบเดียวว่านั่นคือใช่ ท่านหล่อท่านก็โดนอัลลอฮ์สอบท่านรวยท่านก็ถูกอัลลอฮ์สอบแม้ว่าท่านจะทุกข์ยากลำบาก นะตกทุกข์ได้ยากแค่ไหนก็เป็นบททดสอบจากพระองค์ แต่บททดสอบเหล่านี้ ไม่มีใครเป็นผู้บัญญัติอัลลอฮ์รู้ดีว่าจะสอบบ่าวคนไหนแบบไหน แต่ขออย่างเดียวจะรวยก็ขอให้สอบผ่านจะจนก็ขอให้สอบผ่านจะทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญยังไงก็ขอให้เราสอบผ่านวิธีสอบผ่านไม่ยาก ข้อสอบบอกไว้ล่วงหน้าแล้ว วะมายุลักกอฮาอิลลัลลซีนะซอบรูวะมายุลักกอฮาอิลลาซูฮัซซิลอาซีม สิ่งเดียวก็คือความอดทนอดทน การละหมาด การยืนหยัดอยู่กับความจริงการยืนหยัดกับความถูกต้องทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย แม้กระทั่งอิบาดัตทุกรูปแบบการต้องใช้ความอดทนสูงมาก เมื่อถ้าท่านอดทนอย่างดีแล้วอินชาอัลลอฮ์ ท่านเป็นเจ้าของรางวัลหรือโชคลาภอันมหาศาลซูฮัซซิลอาซีม ท่านเป็นเจ้าของลาภ อันมหาศาล เพราะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทั้งผมทั้งท่าน ทั้งผมทั้งท่าน หวังว่าจะเป็นผู้โชคดีคนนั้น ก็คือผู้ได้รับ โชคลาภอันมหาศาล และอะไรที่จะประเสริฐซะยิ่งกว่าการพ้นนรกของพระองค์และได้เข้าไปอยู่ในสวงสวรรค์ของพระองค์ขอฝากไว้เป็น คติธรรมสำหรับท่านทั้งหลายที่คิดนะ ที่พิจารณาแต่เรื่องดุนยาไม่คิดถึงวันอาคิเราะห์ แล้วก็มองมุมชีวิตแบบผิดๆนะถ้ามองแบบถูกให้รู้ว่านี่คือเป็นที่ทดสอบ ท่านจะบริหารจะจัดการกับบททดสอบเหล่านั้นยังไงจะก้าวข้ามมันโดยวิธีการใด ขาดไม่ได้ปัจจัยหลักคือความอดกลั้นและอดทนอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม